สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายตั้มเผยพฤติกรรมแม่หลังพี่ชายแตงโมช่วยคดีน้องสาวจากที่ก่อนหน้านี้ทนายตั้มได้เปิดตัวบุคคลสำคัญที่จะมาร่วมไขคดีแตงโมนิดาซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นพี่ชายของแตงโมนั่นเองแต่หลังจากนั้นก็ได้มีประเด็นที่คุณแม่ของแตงโมเขียนจดหมายถึงทนายตั้มขอไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับคดีแตงโมและต่อมาทางด้านของพี่ชายของแตงโมก็ได้ถอนตัวจากทนายตั้มแล้วซึ่งทนายตั้มได้เปิดใจถึงสาเหตุที่นายดายศพี่ชายแตงโมถอนตัวไปว่ามีปัญหาการโพสต์เกี่ยวกับแม่แตงโมก็คิดไว้แล้วว่าเขาอาจจะไม่สบายใจแต่หนุ่ม กรรชัยเผยว่าทนายตั้มได้คุยกับคุณดายศและเตรียมจะให้มาพูดคุยกับสื่อและไปพบตำรวจเพื่อร้องขอความเป็นธรรมปรากฏว่าคุณดายศปฏิเสธโดยทนายตั้มอธิบายถึงเรื่องนี้ว่าเขาปฏิเสธและเปลี่ยนใจให้เหตุผลเรื่องของครอบครัวเพราะว่าคุณแม่จะเป็นลมด้วยเขากลัวว่าเดี๋ยวคุณแม่จะเป็นอะไรไปเขาบอกว่าคุณแม่เป็นลมสามครั้งหลังจากรู้ว่าเขามาพบกับตนเพื่อจะขอความเป็นธรรมให้กับแตงโมซึ่งแม่เขาเชื่อมั่นในตำรวจตำรวจมาแนวไหนคือถูกใจคุณแม่หมดทีนี้พอพี่ดายศมาหาตนเขาเลยไม่พอใจเกิดการไม่พอใจตอนแรกคุยกับพี่ดายศเขายังโอเคอยู่ขอแค่ไม่ให้สัมภาษณ์แต่จะไปกับตนแต่พอกลับไปมีคุณลุงญาติญาติมาหาที่บ้านเขาซึ่งเขาก็ไม่อยากให้เป็นเรื่องมีปัญหากันในครอบครัวอยากให้ไปในทางเดียวกันทราบว่าพี่ดายศก็เสียใจที่ไม่สามารถออกมาช่วยน้องได้แต่เขาก็คงไม่อยากมีปัญหากับญาติญาติทนายตั้มระบุนอกจากนี้ทนายตั้มยังบอกอีกว่าในความจริงหลายคนช่วยกันก็น่าจะดีทำงานคู่ขนานกันไปอีกฝ่ายไม่อยากให้ความจริงปรากฏหรือเปล่าตนไม่ทราบเหมือนกันยืนยันว่าที่ผ่านมาพี่ดายศไม่เคยพูดถึงเรื่องเงินเลยตามสิทธิทุกอย่างก็เป็นของคุณแม่ทั้งนั้นไม่มีใครเอาของคุณแม่ไปได้เลยอยากให้คุณแม่ใจเย็นๆนิดนึงเรื่องนี้ตนออกมาตอนแรกตนก็คิดว่าจะทำเพื่อแตงโมอย่างเดียววันหนึ่งพี่เขาบอกอยากจะมาเดินกับตนแล้วมาเทกันยอมรับว่าเฟลอยากนอนคิดสักวันเพื่อทบทวนจะทำอะไรต่อแต่ถึงแม่และพี่ของแตงโมไม่อยากไปต่อแต่ตนเชื่อว่ามีคนที่สามารถทำให้เรื่องนี้ไปต่อได้ส่วนญาติฝั่งพ่อของแตงโมแม้จะไม่ได้อยากออกมาแต่ก็ได้ให้กำลังใจและขอให้ตนสู้ต่อเพื่อแตงโมยืนยันมีอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญในคดีนี้ก่อนทนายตั้มจะระบุทิ้งท้ายว่าสุดท้ายจะบอกว่าตอนแรกตั้งใจทำเรื่องนี้คนเดียวอยู่แล้ววันหนึ่งมีเพื่อนมาจะไปด้วยกันพอจะนัดวันสุดท้ายเพื่อนไม่เอาด้วยความรู้สึกตอนนี้ก็คือแบบขอไปคิดก่อนว่าจะเอาอย่างไรต่อเมื่อเช้าทีมงานเตรียมเล้งให้ผมกินแต่ผมขอเป็นอาหารเม็ดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ